ซีดีธรรมบรรยายชุด เล่าเรื่องให้โยมฟัง ชุดที่หนึ่ง โดย พระพรหมคุณาภรณ์ ปอปยุตโต วัดญาณเวศกวัน ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เรื่องที่ยี่สิบห้า ขยายความเรื่องปัญญา บรรยายเมื่อช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
เจริญพรวันนี้รายการเล่าเรื่องให้โยมฟัง ก็มาถึงหลักความเจริญของ อริยชนหรือความเจริญของอริยสาวก ข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสุดท้าย ได้แก่ปัญญา ข้อปัญญานี้ก็แปลกันง่ายๆว่าความรู้ แต่ความรู้นั้นมีสองอย่าง ในหลักความเจริญห้าประการที่กล่าวมาแล้วนี่ก็มีข้อที่สามแปลว่าความรู้เหมือนกัน ข้อที่สามก็คือสุตตะ อนุภาพเคยพูดถึงความแตกต่างระหว่างสุตตะกับปัญญามาครั้งหนึ่งแล้ว ก็เอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่า สุตตะก็หมายถึงความรู้เหมือนกันแล้วก็ปัญญาก็ความรู้และความรู้สองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร สุตตะคือความรู้ที่ได้สดับมาได้เล่าเรียนได้ฟังได้อ่านมา มาจากคนอื่นมาจากที่อื่น แล้วเรารับเข้ามา อันนี้เราเรียกได้ว่าสุตตะนั้นเป็นความรู้ของคนอื่นถึงแม้เราจะมาอยู่ในตัวเราแล้ว รับเข้ามาแล้วเรารู้เราพูดได้เอามาเล่าให้กันฟังแต่ว่ามันก็ยังเป็นความรู้ของคนอื่นเพราะเรารับฟังมา คนอื่นเขาเล่าให้ฟังหรือว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นเขารู้เขาค้นพบเราได้ยินต่อมา เราเล่าเราก็เล่าเรื่องของคนอื่นหรือว่าเป็นความรู้ของคนอื่น ต่อเมื่อใดเราเข้าใจในสุตตะในความรู้ที่ได้ฟังมานั้น เกิดเป็นความรู้ความเข้าใจของตัวเราเอง ความรู้ความเข้าใจที่กลายเป็นของตัวเราแล้วเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าปัญญา เพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็แยกง่ายๆก็บอกว่าสุตตะนั่นคือความรู้ ของคนอื่น หรือมาจากที่อื่นปัญญานั่นคือความรู้ความเข้าใจของตัวเราเอง ปัญญานั้นมีความสำคัญมาก ท่านบอกว่าปัญญานี่แหละเป็นตัววินิจฉัยสุตตะ ความรู้ที่ได้รับมาจากคนอื่นที่ได้เล่าเรียนมาอ่านมาอะไรนั่นนะ ยังใช้การอะไรจริงจังไม่ได้เอามาตั้งแต่พูดให้กันฟังไปอย่างนั้นเอง บางทีก็กลายเป็นบอกให้คนอื่นรู้ว่าในฉันก็รู้นะ แต่เราอาจจะใช้ความรู้นั้นไม่เป็น ต่อเมื่อใดมีปัญญาจึงจะเอาสุตตะหรือความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์ได้ ความปัญญาความเข้าใจที่สามารถเอาสุตตะไปใช้ประโยชน์นี่ก็เป็นปัญญาเหมือนกัน ก็เป็นปัญญาที่เป็นความรู้ของเราเริ่มตั้งแต่เราเข้าใจสุตตะนั่นแหละ เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วก็ เอามาใช้ประโยชน์สำหรับตัวเราได้ ปัญญาที่เอาสุตตะไปใช้นั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นประโยชน์แท้จริง ท่านบอกว่าปัญญาเป็นตัววินิจฉัยสุตตะมีเป็นพุทธพจน์ว่าปัญญาสุตตะวินิจฉินี ปัญญาเป็นตัววินิจฉัยสุตตะคือว่า บอกได้ว่าเออความรู้อันนี้ สำหรับใช้กับเรื่องอะไรจะมีประโยชน์อะไรในกรณีไหนจะเลือกเอาสุตตะไหนมาใช้ บางคนมีสุตตะมากมาย แต่ใช้ไม่เป็นเพราะว่าไม่มีปัญญา บางคนมีสุตตะน้อยได้ยินได้ฟังมีความรู้น้อยแต่ปัญญาดี สามารถคิดคาดเหตุการณ์แก้ไขปัญหาได้ ทีนี้ถ้ามีมากทั้งสองอย่างก็ยิ่งดีที่สุดคือมีสุตตะมีความรู้ ที่ได้เล่าเรียนมาก็มากและมีปัญญาสามารถเอาความรู้นั้นมาใช้ด้วย ปัญญานั้นท่านมาวางไว้เป็นข้อสุดท้าย ในหลักความเจริญห้าประการก็เพราะเป็นตัวคุมเป็นตัวสำคัญที่สุด ที่เรียงไว้ท้ายไม่ใช่หมายความว่าเป็นตัวเล็กน้อยที่สุดแต่เป็นตัวใหญ่ที่สุด หมายความว่าคุมท้ายหมด เพื่อจะให้ สี่อย่างข้างต้นนั้นได้ผลดีจริงๆอย่างข้อที่หนึ่งศรัทธาความเชื่อ ก็ต้องมีปัญญากำกับ ถ้าไม่มีปัญญากำกับ ศรัทธาหรือความเชื่อนั้นอาจจะเป็นเชื่อเหลวไหลเชื่องมงายเชื่อผิดเชื่อถูกอะไรก็ไม่แน่ พอมีปัญญาแล้วก็มีเหตุมีผล รู้จักตัดสินว่าอ๋อสิ่งนี้ ควรเชื่อหรือไม่ แล้วก็ถ้าเชื่อไปแล้วต่อมา เราอาจจะเชื่อยังไม่ถูกต้องทีเดียวนักก็ขัดเกลาความเชื่อนั้น ให้มัน ถูกต้องสมบูรณ์ขึ้นหรือละเอียดละออขึ้น ศีลก็เหมือนกันศีลก็ความประพฤติ ศีลก็ต้องมีปัญญากำกับ มิฉะนั้นก็รู้แต่หลักความประพฤติ ประพฤติไปประพฤติมาโดยตาถือตามตัวอักษรบางทีท่านเรียกว่าเป็นศีลพัตตปรามาส คือยึดถือศีลปฏิบัติศีลโดยงมงายไปก็มี ก็ ศีลก็ต้องรู้จุดหมายว่าอ๋อศีลนี้ประพฤติปฏิบัติเพื่ออะไรควรประพฤติแค่ไหน แล้วก็รู้ว่าศีลนี้ ยังไงจึงจะบกพร่องยังไงจึงจะสมบูรณ์เนี่ยปัญญาเป็นตัวที่จะช่วยได้ทั้งนั้นปัญญาก็เป็นตัวช่วยในการที่จะประพฤติศีล สุตตะก็อย่างที่อธิบายไปแล้วว่า ต้องมีปัญญาเข้าใจความรู้ที่ได้รับมาจากผู้อื่นที่ได้เล่าเรียนและรู้จักใช้ประโยชน์ สุตตะนั้นก็เกิดประโยชน์แท้จริงขึ้น แล้วก็จาคะ การเสียสละ ทางเสียสละกิเลสภายในก็ตามหรือเสียสละวัตถุสิ่งของภายนอกก็ตาม ก็ต้องอาศัยปัญญาทั้งสิ้นปัญญารู้ว่าอ๋ออันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเราอันนี้ไม่ดีเศร้าหมองเป็นกิเลส เป็นความชั่วร้ายควรจะกำจัด อ่าแล้วจะกำจัดอย่างไรก็ต้องรู้วิธีกำจัดอีกปัญญาก็ต้องมาใช้หมด แล้วก็จะเสียสละภายนอกก็ต้องรู้ว่า ควรจะสละอะไรในกรณีไหนสละไปแล้วจะเป็นประโยชน์ แท้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นแล้วก็รู้ว่าในโอกาสใดจะมีเรื่องอะไรให้สละ ถ้าไม่มีปัญญาก็ แม้แต่อยากสละก็อาจจะสละไม่เป็นสละไม่ได้ประโยชน์ก็มี แล้วถึงโอกาสที่ควรสละก็ไม่รู้ก็มองผ่านข้ามโอกาสไปเสีย ตกลงว่าปัญญานี่แหละเป็นตัวที่กำกับควบคุม สำหรับหลักความเจริญทั้งหมดทั้งห้าประการและเป็นตัวช่วยให้เจริญยิ่งขึ้นไป นี่ <coughs> ปัญญานี้มีมาในหลายชื่อ เช่นมีชื่อเรียกว่าสัมปชัญญะบ้าง มีชื่อเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิบ้าง มีชื่อเรียกว่าเป็น โยนิโสมนสิการบ้าง เป็นวิปัสสนาบ้าง เป็นปฏิสัมภิทาบ้างมีชื่อมากมายหลายอย่างก็คือปัญญาในระดับต่างๆกันบ้าง หรือที่ใช้ในโอกาสในลักษณะต่างๆกันบ้าง นี่ในเมื่อปัญญาเนี่ยมีเป็นเรื่องกว้างขวางมาก ก็คิดว่าจะเอาปัญญามาพูดเป็นแต่ละแง่ละแง่ในแต่ละชื่อ ปัญญาชื่อหนึ่ง ก็คือความฉลาด ความฉลาดก็เป็นชื่อหนึ่งของปัญญา ภาษาพระท่านเรียกว่าโกศลหรือโกศลละโกศลเรียกว่าความฉลาด ความฉลาดหรือโกศลหรือเรียกแบบบาลีว่าโกศลละเนี่ยมีสามอย่าง คือหนึ่ง ฉลาดในความเจริญ เรียกว่าอายโกศล รู้ว่าอะไรเป็นความเจริญรู้ว่าทำยังไงจึงจะเจริญ อะไรเป็นเหตุให้เจริญอย่างนี้เรียกว่าอายโกศล สองฉลาดในความเสื่อม เรียกว่าอปายโกศล รู้ว่ายังไงจึงจะเรียกว่าเสื่อมทำอย่างไรเหตุอะไรทำให้มันเสื่อม และข้อสุดท้ายก็คือ ฉลาดในวิธีการ เรียกว่าอุปายโกศล หรือฉลาดในอุบายนั่นเอง ได้แก่ฉลาดในอุบายที่จะหลีกเลี่ยงความเสื่อมและก็ ในวิธีการที่จะสร้างทำให้เกิดความเจริญ คนเราจะต้องมีความฉลาดครบสามประการนี้ไม่ว่า จะใช้ประโยชน์อย่างที่เรียกว่าในทางโลกหรือว่าจะใช้ในการปฏิบัติทางธรรมะ ก็ต้องมีโกศลทั้งสามประการนี้ เช่นอย่างเราทำการค้า คนที่ทำการค้าก็ต้องรู้ว่าที่กิจการของเราจะเจริญนั้นน่ะ มันมีลักษณะอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ยังไงนี่แสดงว่าเป็นความเจริญ หรือได้ผลดีจะก้าวหน้า อันนี้ฉลาดในความเสื่อม ก็รู้ว่า ถ้ามี เครื่องหมายอย่างนี้เกิดขึ้นมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรือมีอะไรเกิดขึ้นในกิจการของเราอย่างนี้แล้วแสดงว่านี่จะเสื่อมแล้ว แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือเฉลียวฉลาดในอุบายในวิธีการที่ว่า เราทำอย่างไรจึงจะหลีกเลี่ยงความเสื่อมแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เจริญต่อไป มาเทียบเอามาใช้ในทางธรรมะในการปฏิบัติเช่นอย่างเจริญกรรมฐาน เจริญกรรมฐานก็ต้องรู้ว่า มันเจริญอย่างไรมันเสื่อมอย่างไร เช่นว่ามานั่งสมาธิ ถ้าเกิด มี ความรู้สึกสงบขึ้น จิตใจแน่วแน่มั่นคงมีปีติความอิ่มใจมีปัสสัทธิ เราก็รู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นความเจริญแสดงว่าการปฏิบัติของเราก้าวหน้าแล้ว แต่ถ้าตรงข้าม มีความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น มีความรู้สึกง่วงเหงาต่างๆเกิดขึ้น เป็นถีนมิทธะ ก็รู้ว่าอันนี้เป็นความเสื่อมเกิดขึ้นแล้ว นี่พอรู้จักทั้งความเจริญและความเสื่อมเราก็ต้องการแต่ความเจริญ ก็ต้องแก้ปัญหาก็ต้องฉลาดในวิธีการ ว่าโอ้ตอนนี้จิตฟุ้งซ่านแล้วจะเสื่อม จะแก้ไขอย่างไรก็ฉลาดในวิธีการท่านบอกอ๋อต้องใช้วิธีการอย่างนั้นอย่างนั้น ก็นำเอาวิธีการนั้นมาแก้ไข แล้วก็จะให้เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติยิ่งขึ้นไป หรือว่า สิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในใจของเราของเราแล้วเช่นว่ามีปีติมีปัสสัทธิเนี่ย หรือมีตลอดจนกระทั่งสมาธิเกิดขึ้นแล้วเราจะรักษาไว้ได้อย่างไร ก็มีวิธีการในการทำให้เกิดผลอย่างนั้น ความฉลาดในวิธีการนี้ก็เป็นอุปายโกศล ก็ต้องมีพร้อมทั้งสามประการนี้ นี่คือหลักเรียกว่าความฉลาดหรือโกศลสามประการใช้ได้ทุกอย่าง อย่างที่บอกว่าทั้งในทางโลกและทางธรรมใช้ได้ในกิจการทั่วไป ในการเจริญกรรมฐานในการศึกษาเล่าเรียน อะไรทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็นำเอาหลักเรื่องโกศลสามประการนี้มาเล่าให้โยมฟังเพราะเป็น ความรู้ประกอบ เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องปัญญาเพราะว่าปัญญานี่มีเรื่องมาก อาจจะได้เล่ากันก็ต่อไป แต่มีเรื่องเล่าพิเศษอันหนึ่ง คือเรื่องเกี่ยวกับปัญญานี่เหมือนกัน ว่า แต่มีเรื่องเล่าพิเศษอันหนึ่ง คือเรื่องเกี่ยวกับปัญญานี่เหมือนกัน ว่า คนที่มีปัญญานั้นบางทีก็อาจจะเผลอไผลได้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือคิดไม่ถึง เขาเล่าบอกว่านักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ใหญ่ ก็แสดงว่ามีปัญญามากกว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ใหญ่นี่ก็ต้อง มีความรู้แล้วก็ได้ใช้สติปัญญาทำการค้นคว้าทดลองมาจนประสบความสำเร็จ ที่บ้านแกก็ในห้องทำงานเวลาทำงานแกก็ปิดประตู แกก็มีแมวอยู่สองตัว แมวสองตัวนี้ก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง มันก็คอยจะมาเข้าในห้องแกบ้างเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมั่ง แกก็ต้องคอยไปเปิดปิดประตูให้มันเรื่อยก็ทำงานก็อาจจะเสียสมาธิ แล้วก็ทำให้ยุ่งยาก วันหนึ่งแกก็เลยเรียกคนรับใช้มา บอกนี่นะ ช่วยเจาะช่องที่ข้างฝาให้สักสองช่องสิ เจาะช่องใหญ่สำหรับแมวตัวใหญ่ช่องเล็กสำหรับแมวตัวเล็ก คนรับใช้ก็บอกว่าท่านครับ ไม่ต้องเจาะสองช่องหรอกครับ เจาะช่องเดียวก็พอ เจาะช่องใหญ่ช่องเดียวแมวตัวใหญ่มันรอดไปตัวเล็กก็รอดได้ แกก็จึงนึกขึ้นได้อ๋อนี่เราก็โง่ไปเหมือนกัน ถ้าแสดงว่าผู้มีปัญญานี่บางทีมันก็เผลอ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นเตล็ดเกี่ยวกับเรื่องปัญญา แต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นเครื่องตัดสินว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นจะโง่ แต่ว่าแสดงว่าบางทีผู้รู้หรือผู้มีปัญญานี่ก็อาจ จะเผลอไผลได้เหมือนกัน ก็เป็นความพลาดพลั้งอย่างที่เรียกว่า สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ตัวอย่างนี้ก็เป็นกรณี ที่สำหรับให้เห็นว่านักปราชญ์ก็รู้พลั้งหรือผู้มีปัญญาก็ยังมีการพลาดได้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามปัญญาก็มีคุณมาก ก็อาจจะเป็นได้ว่าตอนนั้นท่านคิดไม่ถึงหรืออาจจะขาดสติมาช่วย ท่านก็เลยสอนไว้ว่า ในการเจริญปัญญานั้นน่ะ จะต้องมีสติอยู่ด้วยเสมอ ความจริงสติกับปัญญาเนี่ยเป็นของที่มักจะมาคู่กัน ในภาษาไทยเวลาเราพูดเรามักจะพูดคู่กันไปบอกว่าสติปัญญา มีคำหนึ่งที่คู่กันบ่อยก็คือสติสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็เป็นคำที่มีความหมายเท่ากับปัญญาเหมือนกัน คือเป็นปัญญาในลักษณะหนึ่ง ท่านบอกว่าเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกับปัญญาหรือเป็นคำที่ใช้แทนปัญญา แต่ใช้แทนในบางกรณี นี้เรื่องปัญญาที่มีชื่อเรียกต่างๆนี้ถ้ามีโอกาส อาตมาภาพก็จะได้นำมาเล่าให้โยมฟังต่อไปข้างหน้า สำหรับวันนี้ ก็คิดว่าพอสมควรกับเวลาก็ขออนุโมทนาโยมท่านนี้เรื่องนี้